สวัสดีครับ พี่ชื่อบุญบารมีพันวรวัฒน์นิสิตชั้นปีที่ 1 คณะครุศาสตร์ครับ โดยพี่ก็จะมารับช่วงต่อ part question and response ในส่วนของ practice หรือว่าการฝึกทำโจทย์ตัวอย่างข้อสอบนั่นเอง สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดไฟล์เนี่ย สามารถไปดาวน์โหลดไฟล์เอกสารประกอบการเรียน มาลองทำข้อสอบตัวอย่างกันก่อนได้นะครับ ซึ่งในเอกสารชุดนี้จะมีข้อสอบทั้งหมด 20 ข้อ แต่ว่าในข้อสอบTGAT 1จริงๆเนี่ยจะมีแค่ 10 ข้อเท่านั้น ทั้งนี้ก็เพื่อใช้สำหรับประกอบการสอนนะครับ ส่วนใครที่พร้อมแล้วเนี่ยก็ไปดูทั้ง 20 ข้อกันได้เลย โอเค ถ้างั้นก็มาเริ่มกันเลย Choose the best response to each of the following question ก็คือเลือกการตอบกลับที่ดีที่สุดเนาะสำหรับคำถามต่อไปนี้ มาเริ่มที่ข้อแรก Do you know where the dormitory is? จากตรงนี้อาจจะเห็นว่ามี question word ทั้ง do แล้วก็ where เลย แล้วจริงๆ โจทย์เขาอยากรู้อะไรกันแน่ เราก็อาจจะต้องมาแกะความหมายกันนิดนึง ตรงส่วนแรก do you know ก็แปลว่าคุณรู้ไหมว่า คุณทราบไหมว่าเนาะเหมือนเป็นการเปิดประโยคส่วนเปิดประโยคคำถามขึ้นมา คุณทราบไหม ส่วน point ของคำถามจริงๆเนี่ยก็อาจจะอยู่ด้านหลังเนาะ ข้างหลังก็คือ where the dormitory is ก็เป็นการถามว่า dormitory เนี่ยอยู่ที่ไหน ซึ่งคำว่า dormitory ก็เป็น vocab สำคัญของข้อนี้เลยเนาะ จริงๆ ข้อนี้ก็แอบวัดความรู้คำศัพท์ของเราเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครไม่รู้ความหมายของคำว่า dormitory เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาลองทำข้อนี้ดูกันแบบไม่แปลความหมายคำนี้ก่อนเนาะ ว่ามันจะสามารถตัด choice ได้ประมาณไหน ทั้งประโยคเนี่ยก็คือคุณรู้ไหมว่า dormitory อยู่ไหน มาดูchoice แรกกัน choice แรกบอกว่า I think it's under the desk ฉันคิดว่ามันน่าจะอยู่ใต้โต๊ะนะคำว่า desk นี่ก็คือโต๊ะ แต่อาจจะเป็นโต๊ะแบบที่เป็นโต๊ะเรียนโต๊ะทำงานที่อาจจะมีฟังก์ชันนิดนึงเก็บของได้มีลิ้นชักอะไรอย่างงี้ ถ้าเกิดว่าคำว่า dormitory เนี่ยมันเป็นสิ่งของมันก็อาจจะอยู่ใต้โต๊ะได้นะ เพราะงั้นเราก็จะเก็บ choice หนึ่งไว้ก่อนสำหรับใครที่ไม่รู้คำแปลเนาะ ต่อไป choice 2 Our teacher has been there once คุณครูของเราเคยไปที่นั่นมาแล้วครั้งหนึ่งคำว่า once ก็เป็นคำบอกเวลา แปลว่าครั้งหนึ่ง แต่ว่าถ้าลองเอาไปใส่แล้วมันก็ดูไม่ได้เข้ากับประโยคคำถามเท่าไหร่เนาะ คุณรู้ไหมว่าอะไรสักอย่างอยู่ไหน แต่ดันไปบอกว่าคุณครูของเราเคยไปมาแล้ว เพราะงั้น choice 2มันก็ไม่ make sense เลยเนาะ เราก็จะตัด choice 2ออกไป ต่อไป choice 3 No, sorry, I'm not a student here. ไม่ขอโทษด้วย ฉันไม่ได้เป็นนักเรียนที่นี่ ก็เหมือนเป็นการปฏิเสธเนาะว่าเราไม่รู้ว่าไอ้นั่นน่ะมันอยู่ไหน เพราะว่าเราไม่ได้เป็นนักเรียนตรงนี้ ก็ดูพอจะไปได้อยู่เนาะ อาจจะตอบได้ ก็เก็บข้อ3ไว้ก่อน ส่วนข้อ 4 That's my favorite place นั่นเป็นสถานที่โปรดของฉันเลย แล้วก็จบแค่นี้ ไม่ได้พูดอะไรเพิ่มด้วย ก็อาจจะดูไม่ค่อยเข้าเนาะ เพราะว่าเขาถามว่าคุณรู้ไหมว่า dormitory อยู่ไหน แล้วก็ไปบอกว่านั่นเป็นที่โปรดฉันเลย ถ้าเกิดว่าเขาพูดว่านั่นเป็นที่โปรดฉันเลย แล้วมีอะไรต่อมาหน่อย ก็อาจจะตอบข้อ 4 ได้เนาะ แต่พอมันตัดจบแค่นี้เนี่ย ก็เหมือนเป็นการตอบคำถามที่ไม่สมบูรณ์ เพราะงั้นเราก็จะตัดข้อ 4 ออกไปด้วย ก็เหลือเป็น choice 1 กับ choice 3 ทีนี้จุดที่จะมาตัดสินก็คือคำแปลของคำว่า dormitory แหละ คำแปลของคำว่า dormitory เนี่ยก็คือหอพัก ซึ่งคำนี้ก็เป็น noun นั่นเอง เพราะงั้นจากตรงนี้เราก็น่าจะตอบได้แหละ เพราะว่า choice 1เนี่ยมันน่าจะอยู่ใต้โต๊ะ หอพักก็ไม่น่าจะไปอยู่ใต้โต๊ะเนาะ เพราะงั้น choice ที่ make sense ที่สุดสำหรับข้อ 1 ก็คือ choice ที่ 3 นั่นเอง No, sorry, I'm not a student here. ขอโทษด้วยฉันไม่รู้ ฉันไม่ได้เป็นนักเรียนที่นี่โอเคไปต่อที่ข้อ 2 ข้อ 2 คำถามบอกว่า Do you like chocolate? คุณชอบช็อกโกแลตไหม ดูเป็นคำถามง่ายๆมากเลย ทุกคนน่าจะแปลได้ตอบได้ แต่ว่าพอมาดู choice แล้วมันดูแปลกหมดทุกข้อเลยเนาะ จริงๆ ข้อนี้เนี่ย สิ่งที่เขาอยากจะวัดความรู้เราคือ วัดความรู้เรื่อง idiom หรือว่าสำนวนนั่นเอง จะเห็นได้ว่า choice ทั้ง 4 ข้อเนี่ย มีสำนวนซ่อนอยู่หมดเลยเนาะ นี่ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราแปลความหมายแบบตรงๆ เนี่ย เราก็จะอาจจะดูงงๆ แล้วก็ตอบข้อนี้ไม่ได้เนาะ มาเริ่มดูกันที่ choice แรก No, that's not my cup of tea. Cup of tea เนี่ยก็เป็นสำนวนแปลว่าของที่ชอบ เป็นของที่ชอบ เป็นของโปรดเลย อะไรประมาณนี้ ส่วนข้อ 2 No, I'm having a hot potato คำว่า handling ก็เป็น verb เนาะ ซึ่งขอเขียนมา เป็น verb มาจากคำว่า handle ซึ่งแปลว่ารับมือ จัดการ ส่วน hot potato เนี่ยไม่ได้แปลว่ามันร้อน แต่ว่าเป็นสำนวนซึ่งแปลว่าปัญหา ต่อมา choice ที่ 3 You should bring home the bacon. คุณควรจะเอาเบคอนกลับบ้านเหรอ ไม่ใช่เนาะคำว่า bring home the bacon เนี่ยเป็นสำนวนซึ่งแปลว่า หาเลี้ยงครอบครัว แล้วก็ข้อสุดท้าย It's just a piece of cake. Piece of cake เนี่ยก็เป็นสำนวนที่ค่อนข้างเจอบ่อยเนาะคำนี้ควรจะพอจะจำได้ Piece of cake แปลว่าเรื่องง่ายๆ ทีนี้เราแปลความหมายได้ทั้ง 4 ข้อแหละ ข้อแรกบอกว่าไม่ นั่นไม่ใช่ของที่ฉันชอบ ข้อ 2 คือไม่ ฉันกำลังรับมือกับปัญหาอยู่ ข้อ 3 คุณควรจะไปหาเลี้ยงครอบครัวนะ แล้วก็ข้อ 4 มันก็เป็นแค่เรื่องง่ายๆ เพราะงั้นข้อที่เหมาะสมที่สุดที่จะตอบกับคำถามที่ว่าคุณชอบช็อกโกแลตไหมก็คือข้อ 1 นั่นเอง ไม่ นั่นไม่ใช่ของที่ฉันชอบเลย โอเค ไปดูต่อข้อ 3 ข้อ 3 บอกว่า what time will he arrive โจทย์ข้อนี้ดู soft ลงมาจาก 2 ข้อแรกเยอะเลยเนาะ แล้วก็ choice ก็ดูง่ายขึ้นมาเยอะเลยด้วย เหมือนให้เราได้พักนิดนึง ก็ question word ก็คือ what time เนาะ เป็นการถามเวลาว่ากี่โมงตอนไหน ข้างหลังมีคำที่น่าสนใจคือคำว่า arrive arrive เป็น verb ซึ่งแปลว่ามาถึง มาถึง รวมกันก็จะเป็นเขาจะมาถึงตอนกี่โมงเนาะ what time will นี่มี keyword อีกหนึ่งอันคือคำว่า will เนาะ อาจจะเป็นจุดตัดสินของข้อนี้ด้วย มาดู choice กัน เราก็มาดูว่า choice ไหนที่บอกเวลาเราบ้างเนาะ choice 1เป็นบอกว่า yesterday evening เมื่อวานตอนเย็นๆ ก็บอกเวลาอยู่ choice 2 at the Tokyo airport ที่สนามบินโตเกียว มันไม่ได้บอกเวลาเลยเนาะ เพราะว่าโจทย์มันถามว่า what time แต่ว่า choice 2ไม่ได้บอกเวลาเลย เราก็จะตัด choice 2ออกไป choice 3 around 7 p.m. around นี่ไม่ได้หมายถึงรอบๆ แต่ว่า around นี้หมายถึงคำว่าประมาณเนาะ ก็คือประมาณทุ่มหนึ่ง ส่วน choice 4 by a local bus local นี่ก็หมายถึงท้องถิ่น จะมาโดยรถบัสท้องถิ่น รถโดยสารในพื้นที่อะไรประมาณนี้ แต่ว่ามันก็ไม่ได้บอกเวลาเนาะ เพราะงั้น choice 4ก็ไม่ใช่ ตอนนี้เหลือ choice 1กับ choice 3เนาะ เพราะงั้นเราก็เลยมาดูกันที่โจทย์ โจทย์บอกว่า will นี่เป็น keyword ของข้อนี้เลยที่บอกไว้ will แปลว่าเขาคนนี้ยังมาไม่ถึงเนาะ เพราะงั้นคำตอบมันควรเป็นอะไรที่แสดงถึงอนาคตไม่ใช่อดีต เพราะงั้นข้อหนึ่งที่บอกว่า yesterday เนี่ยก็ดูไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่เหมือนกัน เพราะฉะนั้น best answer สำหรับข้อนี้ก็คือ choice ที่ 3 นั่นเอง around 7 p.m. หรือว่าทุ่มหนึ่ง ข้อ 4 Why are you looking so pleased? Question word ของข้อนี้ก็คือ why ซึ่งหมายถึงทำไม ทำไมคุณถึงดูเนาะ looking ก็คือดู หมายถึงว่าเรามองเขาแล้วเราก็บอกว่าทำไมเขาถึงดู pleased คำว่า pleased เนี่ยเป็น adjective ซึ่งหมายถึงพอใจ ยินดี มีความสุขประมาณนี้ ก็จะมี synonym ที่อาจจะเห็นได้ก็คือแบบคำว่า happy satisfy หรือว่า glad เนาะ ประมาณนี้ ก็หมายถึงว่าแบบทำไมคุณถึงดูมีความสุขจัง ทำไมคุณถึงดูพอใจจัง ซึ่งเป็นความหมายเชิงบวกเนาะ แล้วก็มาดูกันว่า choice ไหนที่มันดูมีความหมายเชิงบวก ซึ่งจะทำให้เขามีความสุข บางคนอาจจะเห็นคำว่า เฮ้ย โจทย์มี looking choice แรกก็มี looking มันเหมือนกันหรือเปล่า choice แรกเนี่ยบอกว่า I'm looking for my phone ฉันกำลัง แต่ว่า looking ใน choice แรกไม่ได้หมายถึงดูเนาะ แต่ว่ามันหมายถึงมองหา looking นี้หมายถึงมองหา ตามหา ฉันกำลังมองหามือถือของฉันอยู่ ก็คือเขาน่าจะทำมือถือหายเนาะ ก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องที่น่ายินดีเท่าไหร่ เพราะงั้น choice แรกเนี่ยไม่น่าจะใช่ choice ที่ 2 I can't do it by myself ก็เป็นการบอกว่า ฉันไม่สามารถทำมันได้ด้วยตัวฉันเอง ทำอะไร แล้วคืออะไร ก็ไม่น่าจะเกี่ยวเหมือนกันเนาะ ถามว่าทำไมถึงดูมีความสุขจัง เพราะว่าฉันไม่สามารถทำมันได้ด้วยตัวฉัน ก็ไม่น่าจะใช่ choice 3 I forgot to send my assignment to Mr. John choice ที่ 3 นี้ก็หมายถึงว่า choice ที่ 3 เนี่ยก็หมายถึงว่า ฉันลืมเนาะ forget ก็คือ verb 2 ของ forgot เป็น verb 2 ของ forgot เอ้ย choice 3 I forgot to send my assignment to Mr. John ก็หมายถึงว่าฉันลืม forgot ก็คือ verb 2 ของคำว่า forget เนาะ ฉันลืมส่ง assignment assignment ก็คือ งาน งานที่ได้รับ มอบหมาย หรือก็คืองานนั่นแหละ ฉันลืมส่งงานของฉันให้จอห์น ให้กับมิสเตอร์จอห์น ก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องที่น่ายินดีอยู่ดีเนาะ เหลือแค่ choice สุดท้ายแล้วก็คือ choice 4 I've just achieved my solar choice 3ก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องที่น่ายินดีอยู่ดีเนาะ ตอนนี้ก็เหลือแค่ choice 4แหละ ก็คือ I've just achieved my scholarship ก็คือฉันเพิ่งจะ have just ก็คือเพิ่งจะเนาะ achieve achieve ก็คือ verb ซึ่งหมายถึงสำเร็จ บรรลุ หรือว่าได้รับ เหมือนเราไปทำอะไรมาแล้วเราสำเร็จเราได้รับบางอย่างมาสำหรับใครที่เล่นเกมก็จะเห็นคำว่า achievement เนาะประมาณนี้ ซึ่งก็หมายถึงความสำเร็จ Choice 3 I forgot to send my assignment to Mr. John ก็คือฉันลืม forgot ก็คือ verb 2 ของ forget เนาะ verb 2 ของ forget เป็น verb 2 ของ forget ฉันลืมส่ง assignment assignment ก็คืองานที่ได้รับมอบหมาย ให้กับ Mr. John ฉันลืมส่งงานของฉันให้ Mr. John มันก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องที่น่ายินดีอยู่ดี เพราะงั้น choice 3เนี่ยก็ไม่น่าจะใช่ ตอนนี้ก็เหลือแค่ choice สุดท้ายละ ก็คือ I've just achieved my scholarship have just ก็คือเพิ่งจะ ฉันเพิ่งจะ achieve achieve เนี่ยก็เป็น verb เนาะ ซึ่งหมายถึงบรรลุสำเร็จ หรือว่าได้รับก็ได้ สำหรับใครที่เล่นเกมเนี่ยก็อาจจะเห็นคำว่า achievement ซึ่งเป็น noun หมายถึงความสำเร็จนั่นเอง ข้อ 4 เนี่ยก็เลยบอกว่าฉันเพิ่งจะได้รับทุนการศึกษามา scholarship หมายถึงทุนการศึกษา เพราะงั้นก็มีแค่ choice 4 choice เดียวเนาะที่เป็นเรื่องที่มันดูน่าพอใจน่ามีความสุข เพราะ choice อื่นเนี่ยเป็นความหมายในเชิง negative หมดเลย เพราะงั้นข้อที่เราควรจะตอบก็คือ choice ที่ 4 นั่นเอง ต่อมาข้อ 5 How about going for a workout? ตรงนี้มี question word ก็คือคำว่า how เนาะ แต่ว่า how นี้ไม่ได้แปลว่าอย่างไร แต่ว่าเพราะว่า how เนี้ยมันตามด้วยคำว่า about เพราะ how บวกกับ about มันจะเป็นการถามเกี่ยวกับว่าคุณคิดยังไง ถ้าเกิดว่าเราจะไปทำอันนี้ คุณมีความเห็นยังไง คุณคิดยังไงเนาะแปลว่าคิดยังไง คิดยังไงถ้าคิดยังไงกับประมาณนี้ ส่วนข้างหลังก็จะเป็นข้อเสนอของเรา going for a workout คำว่า workout เนี่ยก็เป็น vocab ที่น่าสนใจของข้อนี้เลย เขาแอบวัด vocab เราอีกแล้วเนาะคำว่า workout เป็น noun ซึ่งแปลว่า <coughs> การออกกำลังกาย คิดยังไงถ้าเราจะไปออกกำลังกายกัน ประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าใครแปลความหมายคำว่า work out เป็นไปทำงานข้างนอกเนี่ย ก็อาจจะโดน choice ที่เหลือหลอกได้นะ choice แรกบอกว่า taking a bus would be a great option นั่งรถบัสไปน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีนะ option ก็คือทางเลือก เขาถามว่าไปคิดยังไงถ้าเราจะไปออกกำลังกายไปออกกำลังกายกันไหม ก็นั่งรถบัสไปก็จะเป็นทางเลือกที่ดีนะ ก็ไม่ได้ดูแย่ขนาดนั้น แต่ก็อาจจะไม่ได้ดูดีมาก เก็บไว้ก่อนก็ได้ ดูว่ามี choice อื่นดีกว่าไหม choice ที่ 2 Sure, let's finish our boss assignment. Assignment ก็เป็นคำจากข้อก่อนหน้านี้เลยเนาะ แปลว่างานที่ได้รับมอบหมาย ก็บอกว่าได้เลย แน่นอนไปทำงานของบอสเราให้เสร็จกันเถอะ แต่ว่าโจทย์เขาจะพาเขาชวนไปออกกำลังกาย แต่อันนี้บอกว่าจะไปทำงาน ก็ดูแปลกๆเนาะ ต่อไป choice 3 Why not? The gym is calling me. ทำไมจะไม่ล่ะ โรงยิมมันเรียกหาฉันแล้ว อันนี้ก็ดูเข้าดีเนาะ เพราะว่าชวนไปออกกำลังกาย แล้วนี้ก็บอกว่าทำไมจะไม่ล่ะ ก็โรงยิมมันเรียกหาฉันแล้วอะไรอย่างนี้ ส่วน choice 4 I prefer working in my office. ฉันอยากทำงานอยู่ในออฟฟิศมากกว่า คำว่า prefer นี่แปลว่าอยาก อยากแบบอยากมากกว่าด้วย ฉันอยากทำงานอยู่ในออฟฟิศมากกว่า ก็จะเห็นว่ามันมีคำว่า work อยู่ ซึ่งมี2 choice เลยที่เป็นเกี่ยวกับงานเนาะ คือข้อ 2 กับข้อ 4 ก็ใครที่แปลความหมายคำว่า work out ผิดเนี่ย ก็อาจจะไปเลือกตอบ1ใน2ข้อนั้นได้ แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้ความหมายของคำว่า work out เนี่ย ที่แปลว่าออกกำลังกาย เราก็จะตอบได้เลยว่ามันควรจะเป็น choice ที่ 3 นั่นเอง ดูเหมาะสมที่สุดแล้ว Why not? The gym is calling me. โอเค ไปต่อกันที่ข้อ 6 What was the cause of Sally's death? Question word ของข้อนี้ก็คือ what เนาะ ซึ่งหมายถึงอะไร อะไรคือ cause cause เป็น noun แปลว่าสาเหตุ อะไรคือสาเหตุ death ของ Sally ก็คืออะไรคือสาเหตุการตายของ Sally นั่นเอง death ก็คือการเสียชีวิตเนาะหรือว่าอาจจะหมายถึงความตายก็ได้ อะไรคือสาเหตุที่ Sally เสียชีวิต เราก็ต้องมาดูว่า choice ไหนที่หมายถึงเป็นการบอกสาเหตุ choice แรกบอกว่า I'm sorry to hear that. I'm sorry to hear that เนี่ยเป็นประโยคที่เอาไว้พูดเวลาเราได้ฟังเรื่องที่ไม่ค่อยดีเนาะ ซึ่งมันหมายถึงว่าฉันเสียใจที่ได้ฟังแบบนั้น แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นการตอบคำถามอยู่ดีเนาะ เขาถามว่าทำไมซาลี่ถึงตาย แต่เราดันไปบอกว่าฉันเสียใจที่ได้ฟังแบบนั้น มันไม่ได้เป็นการตอบคำถามเลย เพราะงั้น choice 1เนี่ยก็ไม่น่าจะใช่เนาะ ต่อไป choice 2 She was in a car accident. Accident ก็คืออุบัติเหตุ Choice 2เนี่ยบอกว่าเธออยู่ในอุบัติเหตุทางรถยนต์ ก็ดูเป็น choice ที่ดีเลยเนาะ เพราะว่าก็เป็นการพูดถึงว่าทำไมถึงเสียชีวิต ก็เพราะว่าเธออยู่ในอุบัติเหตุรถยนต์ choice นี้ก็ดูดีเลย แต่ว่าเดี๋ยวไปดูอีก2 choice ที่เหลือกันก่อน Choice 3 2 weeks ago in New York ข้อนี้ก็มีการบอกทั้งเวลาเลยเนาะ ก็คือ 2 weeks ago แล้วก็ New York ซึ่งเป็นสถานที่ บอกสถานที่กับเวลา แต่ว่าไม่ได้บอกสาเหตุ ซึ่งเป็นสิ่งที่โจทย์เป็นสิ่งที่คำถามอยากจะทราบเนาะ เพราะงั้น choice 3เนี่ยก็เป็นการตอบไม่ตรงคำถามก็ไม่น่าจะใช่เหมือนกัน ต่อไป choice 4 You will catch up with her soon ตรงนี้มีคำที่น่าสนใจก็คือ catch up เนาะ ซึ่งเป็น catch up with someone catch up with someone ซึ่งในที่นี้ก็คือ her คำว่า catch up เนี่ยเป็น phrasal verb ซึ่งหมายถึงว่าไล่ทัน ตามทัน หรือว่าไปพบเจอกันก็ได้ ไปพบเจอเหมือนกับว่าหลังจากที่ไม่ได้เจอกันมาสักพักหนึ่ง choice 4ก็เลยเหมือนเป็นการพูดว่า เดี๋ยวคุณก็ตามเธอไปทันแล้ว เดี๋ยวคุณก็ได้ไปเจอเธอแล้ว มันเหมือนเป็นการไปแช่งคนถามนะว่าเขาถามมาว่าทำไมซารี่ถึงตาย แล้วก็เราก็ตอบกลับไปว่าเดี๋ยวคุณก็ตามเธอไปแล้ว อะไรประมาณนี้ ก็ดูไม่โอเคมากๆเลย เพราะงั้น choice เดียวที่ดีที่สุดแล้วก็เป็นการตอบคำถามที่ตรงคำถามเนี่ยก็คือ choice ที่ 2 นั่นเอง She was in a car accident ต่อไปข้อที่ 7 How long will this trip last? ประโยค question จุดที่เป็น question word ก็คือ how long จะเห็นได้ว่ามี how แต่ว่ามันตามหลังด้วย long ซึ่งเป็น adjective ถ้าเกิดว่า how บวกด้วย adjective เนี่ย มันจะเป็นการถามถึง adjective นั้นว่ามันมีมากขนาดไหน ซึ่งในคำถามนี้ก็คือมันยาวขนาดไหน มันนานขนาดไหนเนาะไม่ใช่ how ที่แปลว่าอย่างไรละ แต่ว่าเป็น how ที่แปลว่ามันนานขนาดไหน เราก็มาดูข้างหลัง Will this trip last? Trip ก็คือเที่ยวหรือว่าก็ trip ทริปนี้มันจะนานขนาดไหน มาดู choice กัน ข้อแรก 7 days 7 วัน ก็ดูเข้าท่าเนาะ ข้อ 2 last Friday วันศุกร์ที่แล้ว ก็ไม่ได้บอกนะว่ามันนานขนาดไหนไปดันไปบอกว่าวันศุกร์ที่แล้วมันก็ดูแปลกๆ ข้อที่ 3 never never ก็แปลว่าไม่เคย หรืออาจจะแปลว่าไม่มีทางก็ได้ ทริปนี้จะนานขนาดไหน ไม่มีทาง ก็แปลกๆเนาะ ส่วนข้อที่ 4 4 inches inch ก็แปลว่า นิ้ว ไม่ได้หมายถึงนิ้วมือ แต่ว่าหมายถึงนิ้วที่เป็นหน่วยวัดความยาวแบบเซนติเมตร เมตร อันนี้ก็คือนิ้วนั่นเอง ยาว 4 นิ้วก็ไม่น่าจะใช่ความยาวของการไปทริปเนาะ เพราะงั้น choice เดียวที่ดูเหมาะสมจากทั้ง 4 ข้อก็คือ choice 1 7 วันนั่นเอง ข้อ 8 What do you think about the new ice cream flavor in our school canteen? คำถาม question word ก็คือ what แล้วก็เป็น what do you think ด้วย เป็นการถามความคิดเห็นเนาะ ว่าคุณคิดยังไง คุณมีความเห็นยังไง คุณคิดยังไง คุณคิดยังไงกับ นี่สิ่งที่ตามมาข้างหลัง ไอศครีมรสใหม่ในโรงอาหารโรงเรียนเรา มาดู choice กัน ข้อแรกบอกว่า my mom doesn't like it แม่ฉันไม่ชอบมันเท่าไหร่ ก็ถามว่าคุณคิดยังไง แต่ว่าดันไปตอบว่าแม่ฉันไม่ชอบเนาะ มันก็ดูไม่เข้าท่าเท่าไหร่ ต่อไป choice 2 It opened next to a beverage store คำว่า beverage ก็คือเครื่องดื่ม ส่วน next to ก็คือข้างๆ หรือว่าติดกัน ก็บอกว่าร้านนี้มันเปิดติดกับร้านขายเครื่องดื่ม ก็เป็นการตอบไม่ตรงคำถามเนาะ เพราะเขาถามว่าคิดยังไงกับไอติมรสใหม่ แต่ว่าดันไปตอบว่าร้านมันเปิดอยู่ข้างๆร้านเครื่องดื่ม ต่อไป choice 3 Never been there before ไม่เคยไปร้านนั้นเลย ก็อาจจะพอได้อยู่เนาะว่าแบบคุณคิดยังไงกับไอติมร้านที่มันออกใหม่อ่ะ บอกว่าเราก็ตอบว่ายังไม่เคยไปเลยอ่ะ ก็อาจจะพอไปได้เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวดูอีก choice นึงก่อน choice 4บอกว่า For me it's a bit sour คำว่า sour แปลว่าเปรี้ยว choice 4ก็เลยบอกว่าฉันคิดว่ามันเปรี้ยวไปหน่อยนึงเนาะ a bit ก็คือเหมือนไปนิดนึงไปหน่อยนึง เพราะงั้นถ้าเทียบระหว่าง choice 3กับ choice 4ระหว่างฉันไม่เคยไปที่นั่นกับฉันคิดว่ามันเปรี้ยวไปหน่อยนึง choice 4ก็เลยเป็นคำตอบที่ดูเหมาะสมมากกว่าเนาะ เพราะมันเป็นการตอบที่ตรงคำถามมากกว่าว่าคิดยังไงกับไอติมรสใหม่นั่นเอง โอเค ไปต่อที่ข้อ 9 ข้อ 9 บอกว่า is that your neighbor ขึ้นต้นด้วยคำว่า is เป็น yes no question เนาะ เป็นการถามว่า นั่นใช่เพื่อนบ้านของคุณหรือเปล่า คำว่า neighbor เนี่ยเป็นศัพท์แปลว่าเพื่อนบ้าน ตรงนี้ใครที่สังเกต choice อาจจะตอบเลย เอ้ยตอบว่า yes หรือเปล่า เพราะว่ามันเป็น yes no question ก็เลยไปตอบ choice 3 เพราะว่ามีคำว่า yes อยู่ เดี๋ยวลองแปลความหมายของแต่ละ choice ก่อนเนาะ ข้อแรกบอกว่า thank you for reminding me คำว่า reminding ก็มาจากคำว่า remind เนาะ ซึ่งแปลว่าเตือน เป็น verb ขอบคุณที่ช่วยเตือนนะ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็อาจจะไปได้ถ้าเกิดไม่มีข้อที่ดีกว่านี้เนาะ แต่ว่ามันก็คงมีแหละ choice 2บอกว่า you're right, that's John. Right ตรงนี้ก็แปลว่าถูกต้องเนาะ ไม่ได้แปลว่าขวา ก็คือคุณพูดถูกแล้ว ใช่เลยอะไรอย่างนี้ นั่นจอห์นก็ดูเข้ากับคำถามดีเนาะ choice 2ก็ดูดีกว่า choice 1แหละ ส่วนข้อ 3 ที่ตอนแรกเราคิดว่ามันอาจจะตอบหรือเปล่า เพราะว่ามันมีคำว่า yes ก็คือใช่ he's mine เขาเป็นของฉัน คำว่า mine เนี่ยเป็นคำที่แสดงความเป็นเจ้าของเนาะว่าเขาก็คือ he เขาเป็นของฉัน จากตรงนี้บางคนก็อาจจะคิดว่าอ้าวมันก็ตอบได้นี่ก็เขาเป็นเพื่อนบ้านของฉัน แต่ว่า mine นี้มันอาจจะเป็นการแสดงความเป็นเจ้าของแบบว่า ไม่ใช่เขาเป็นเพื่อนบ้านของฉัน แต่ว่าเขาเป็นของฉัน มันจะดูแปลกๆไปหน่อยเนาะว่าเอ้ยเพื่อนบ้านคนนั้นเขาเป็นของฉัน ไม่ใช่ว่าเขาเป็นเพื่อนบ้านของฉัน แต่ว่าเขาเป็นของฉันเลย มันก็อาจจะดูแปลกไปหน่อยนึง ถ้าเกิดว่าเราลองตีความหมายให้ถูกเนาะเพราะงั้นข้อ 3 เนี่ย ถึงดูเหมือนจะใช่ แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่เนาะส่วน choice 4 I think it's on the right side อันนี้ไม่เกี่ยวเลยเนาะ ฉันคิดว่ามันน่าจะอยู่ทางขวา หมายถึงอะไร หมายถึงว่าบ้านเขาอยู่ทางขวาของบ้านฉันเหรอ แต่ว่ามันก็ไม่ตรงกับคำถามเนาะ เพราะว่าคำถามถามว่านั่นใช่เพื่อนบ้านไหม แต่ว่าดันไปตอบว่า ฉันคิดว่ามันน่าจะอยู่ทางขวา ข้อ 4 ก็ไม่ใช่เหมือนกัน เพราะงั้นข้อที่เหมาะสมที่สุดก็คือข้อ 2 นั่นเอง คุณพูดถูกแล้วนั่นจอห์นประมาณนี้ ก็เวลาทำก็อย่ารีบร้อนไปเห็นว่ามี yes แล้วก็ไปตอบข้อ 3 เนาะ ลองอ่านทุก choice แล้วก็แปลความหมายมันก่อน โอเค ต่อไปข้อ 10 What are your symptoms? ตรงนี้ก็วัด vocab เราอีกแล้ว symptom จริงๆคำว่า symptom ก็พอจะเห็นได้บ้างในข้อสอบหลายๆชุดของปีที่ผ่านมาเนาะ เป็นคำที่สำคัญเลยแปลว่า อาการ บทสนทนานี้ก็อาจจะเป็นหมอคุยกับคนไข้เนาะว่าอาการของคุณมันเป็นยังไงบ้าง คุณมีอาการอะไรบ้าง เพราะงั้นเราก็มาดู choice ว่า choice ไหนเป็นเกี่ยวกับอาการป่วยบ้าง ข้อแรกบอกว่า a suitcase and a map. A suitcase ก็คือกระเป๋าเดินทาง กระเป๋าเดินทางกับแผนที่ ก็ดูไม่ใช่เนาะ ข้อ 2 I have a stuffy nose and a fever ฉันคัดจมูกแล้วก็มีไข้คำว่า stuffy nose ก็คือคัดจมูก ส่วน fever ก็แปลว่าไข้ ข้อนี้ก็ดูเหมาะเลยเนาะ เพราะว่าเขาถามอาการแล้วก็บอกว่าฉันคัดจมูกแล้วก็มีไข้ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูข้ออื่นกันต่อก่อน ข้อ 3 I can play bass and guitar ฉันเล่นเบสกับกีตาร์เป็น ก็ไม่เข้าเนาะ ส่วนข้อ 4 both of my sister both of ก็คือทั้งคู่ both of ทั้งคู่ น้องก็คือน้องสาวฉันทั้งคู่เลย อะไรคืออาการของคุณน้องสาวฉันทั้งคู่เลยก็ดูไม่เกี่ยวเลยเนาะ ข้อ 4 ก็ไม่ใช่ เพราะงั้นข้อนี้ก็ตอบข้อ 2 นั่นเอง ฉันคัดจมูกแล้วก็มีไข้ ถ้าเกิดว่าเราแปลคำว่า symptom ได้เนี่ย ก็จะตอบได้เลยเนาะ